เพราะว่าทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอมันก็เบลอกลายเป็นเขาฉันยังคงมีแต่เขาในใจฉันยังคงมีแต่เขาเพราะว่าทุกทีที่ฉันกอดเธอไว้ฉันแค่เหงาไม่อยากให้เธอต้องปวดร้าวรีบไปจากฉันเธอ ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่เธอมองมาที่ฉันเธอพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกันสายตาและมือของเธอฉันดูอ่อนโยนต่อฉัน เพราะว่าฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป สักวันยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขา ฉันใจร้ายแบบนี้ก็อย่าทนเลยคนดีอยากให้เธอไม่เจอคนที่ดี ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลยอย่าอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร ทุกที่ที่ฉันพยายามมองหน้าเธอแต่สุดท้ายมันก็เบลอกลายเป็นเขาเสียงของเธอบอกรักฉันในทุกคืนตื่นขึ้นมาฉันก็ลืมคิดถึงแต่เขา ภาวนาเพื่อให้ลืมแต่สุดท้ายก็ไม่ลืมยังคิดถึงแต่รักวันเก่าๆฉันผิดเองเป็นฉันถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลยอย่าอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควร เพราะว่าทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอมันก็เบลอ ฉันยังคงมีแต่เขาในใจฉันยังคงมีเขา ที่ฉันกอดเธอไว้ฉันแค่เหงา รีบไปจากฉันเธอ ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลยอย่าอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลยอย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควร เพราะว่าทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอมันก็เบลอ ก็เพราะว่าทุกทีที่ฉันกอดเธอไว้ฉันแค่เหงา รีบไปจากฉันเถอะเธอ
ส่งเสียงทะลุจอมาเลยครับให้กับ Three Man Down สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับพี่แบมครับสวัสดีครับ
มาเลยมาเลย โอ้โห คิดถึงพวกเรามาก
ครับ
เนอะ
สุดยอดไม่ได้เจอกันตั้งนานพี่
จริงนะฮะ
ใช่
แล้วถ้ายังจำกันได้แต่ผ่านไปเร็วมากนะปีหนึ่งแล้ว
ครับปีหนึ่งแล้ว
คราวที่แล้วก็เพิ่งรับรางวัลจาก Line Melody
ใช่ครับผม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่รับรางวัลจาก Line Melody คราวนี้เป็น Black Melody
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทาง LINE Melody มากเลยนะครับ ขอบคุณก่อนเลยดีกว่านะครับผม เป็นไงพี่แบมหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
เนอะ
<laughs> ไม่ใช่พี่ต้องถามผม
เดา
พี่ต้องถามผม
เราอะถาม
พี่ต้องถามผม พี่ต้องถามผม
แหม ไม่ใช่เดี๋ยวเอาสคริปต์ไปให้
<laughs> ครับผม
ก็นี่แหละอยากจะถามคำถามเดียวกันเลยว่า
ครับ
2564 สำหรับเรา Three Man Down เป็นไงบ้าง
เป็นปีที่แบบนี้เลยครับความรู้สึก
นิ่งอย่างนี้เลย
ทุกคนอาจจะงง ผมจะตอบแชะถ่ายมาที่หน้าผม พวกเรา Three Man Down หนึ่งปีที่ผ่านมาหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นปีที่
ซูมเข้าไปกล้องซูมเข้ามาเอ้ยเฮ้ยมันดึงอารมณ์ได้แบบไม่ต้องพูดไม่ได้มีเนาะดูด้วยสายตาชอบจริงๆ
แบบนั้นเลยครับผม ใช่ครับผม ก็เป็นปีที่อย่าง
ยังอีกยัง
นี้เลยครับ อย่างพอละพอละพอละ
พูดเยอะๆเดี๋ยวมันไม่อินเนี่ย
อ๋อใช่
อ๋อ
พูดน้อยๆดีกว่านะครับ
เนอะแต่ว่าก็รู้สึกดีใจเนอะกับรางวัลนี้
ครับ
Black Melody ครับ
ดีใจมากครับผม คือเรียกได้ว่าทุกรางวัลที่เราได้รับไม่ว่าจากใครก็ตามเราดีใจเสมอครับผม คือมันเป็นแบบว่าผลตอบแทนจากการทำงานครับ
เนอะจริงๆเลยนะครับผมชาวเมืองดูอยู่มากมายเลยตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าปีนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอชาวเมืองมากเท่าที่
ใช่ครับ ครับ ครับ
เราหวังเอาไว้นะฮะแต่นี่ก็เป็นหนึ่งครั้งที่เราได้มาเจอมีอะไรอยากจะบอกได้เต็มที่เลยฮะ
ครับ ครับก็สำหรับชาวเมืองที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ผมจะพูดในสิ่งที่ผมไม่เคยพูดแล้วกัน พวกเราสบายดี
โอเค โอเค พวกเราดีใจเสมอที่ได้ทั้งอยู่บ้านและได้เล่นคอนเสิร์ตบ้าง
อ่ะใช่ พวกเราแข็งแรงดีนะครับอ่ะคุณอยากพูดอะไรแบบที่ไม่เคยพูด
คือผมก็ไม่อยากจะหลอกพวกคุณไปทีละนิดแล้วว่ามันอีกนิดอีกนิดนะฮะก็คือว่าเมื่อไหร่ที่พร้อมก็คือเราก็จะมาเจอกันเลย
คุณตูนมีอะไรจะพูดแบบไม่เคยพูดที่ไหนบ้าง special สำหรับ Line Melody เท่านั้น
ผมมีความสุขมากๆเลยครับ
นี่พวกเรามีความสุขมากสำหรับรางวัล Black Melody ขอบคุณ Line Melody
ปกติไม่เคยพูดว่ามีความสุขเลยนะ
ใช่
อันนี้หายาก เทปนี้หายาก
อันนี้เป็น rare item มอบให้ Line Melody เท่านั้น
นี่
นะครับผม
exclusive สุดๆ
ครับผม
เดี๋ยวจะว่าไปมีคนฝากถามมา
ครับ
ทำไมเวลาซักผ้าฝนต้องตก
ทำไมเวลาซักผ้าฝนต้องตก
เออ
ทำไมเวลาซักผ้าฝนต้องตกทำไมเวลานัดเด็กและเด็กมาสองคนน่ะ
ฮะ
เฮ้ย
มันข้ามคำถามนั้นไปได้ยังไง
อ๋อโอเค
คุณไม่รู้จะลงที่ใครคุณมาลงที่ผมตลอด คุณหันไปข้างๆบ้างสิฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่มีอะไร
คุณร้ายนะคุณกิตนะ คุณร้ายนะ
โอเคทำไมกลับบ้านดึกเราต้องบอกอีกแบบ
ฮะ
<laughs> อ่ะซักผ้าผมว่ามันเป็นในเรื่องของการจดจำนี่เป็นไงเวลาเราลงมือทำสิ่งใดแล้วหวังผลมันจะจดจำเวลาพี่ล้างรถพี่จะจำได้ว่าพี่เพิ่งล้างรถ จริงๆฝนอาจจะตกทุกวัน แต่พี่ไม่สังเกต
อ๋อ
แต่พอพี่ล้างรถพี่จำได้ว่าเราล้างรถแล้ววันนี้ฝนตกเฮ้ยทำไมล้างรถแล้วฝนตกตลอดวะ
เอ้ย
ปกติอยู่แล้ว
ใช่
เราก็ซักผ้าทุกวันไง
ใช่คุณก็ตอบแชทอะไรไปเรื่อยทุกวันนะทำไมเอ้ยอะไรอะ
เอ้ยวกเข้าอย่างเร็ว ผมขอเป็นนักร้องนำบ้างได้ไหม
ครับผม
เนอะอ่ะสนุกสนานนะครับผม
ครับ
ชาวเมืองทุกคนคิดถึงและเชื่อว่าแน่นอน Three Man Down คิดถึงชาวเมืองแบบ1,000,000%เลยทีเดียวนะฮะก็หวังว่าอนาคตอันใกล้นะ
ครับผม
จะได้กลับมาเจอกันแบบใกล้ชิดแบบนี้นะครับ
ครับผม
ระหว่างนี้ก็ดูแลสุขภาพกันไปนะจะติดตามผลงานต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับนี่คือ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับพี่แบงค์ครับ
Three Man Down
เจอกัน